กันใดต้องขออภัยไว้ก่อนเด้อนะครับ เป็นก่อนลำของไอ้มนต์แคนแก่นคูนนะครับ ผู้ใดเดินทางกลับบ้านนะครับขอเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับพร้อมด้วยเงินทองขอบคุณท่านนายกนะครับเทศมนตรีทุกท่าน ท่านนายกเทศมนตรีนะครับและคณะกรรมการการจัดงานคณะกรรมการทุกท่านนะครับพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับทุกองค์พี่น้อง ชาวผู้นำหมู่บ้านทุกท่านเลยนะครับทีมงานคอนเสิร์ตเจมส์จตุรงค์นะครับมา12ฉลองในงานนะครับขอให้จกให้เบิดไว้ๆด้วยครับเด้อนะครับขอให้รางวัลใหญ่ออกไวๆนะครับผมไปว่าหันเบิด500บ่ได้แต่ผงชิรสนะครับสีโล้นหอดหัวแล้วบัดนี้ข้าวไปกินที่บ้านเนาะ <laughs> กระโดดตีเล่นแล้วไปสอยไปจกไหเด้อ ไหหลายหลาย ไห แม่น ไหผี <laughs> ถ้าผู้สาวงามงามเด้ มีสองคนอยู่หันผู้สาวผู้งามงามไปแล้วสิติดใจ อย่าลืมเด้อเมื่อกี้บอร์ดเด้อ โอ้ยพอมีผู้ชายหรอกเธอ เสียใจมือกองฉันรับว่าได้ว่าอยากได้ผู้ชาย อ่ะกาโซเบิงทั้งหลอดทั้งลำนะครับ โอ้ยเดนอ ละมาบ้านนี้ พายกระเป๋า ลงไกลบ้าน ไกลจากถิ่นความกันดาร ทำงานจากจนลาลอย ลางานหนักมา คิดเห็นหน้าแม่จอยจอยคือเตือนคอย ให้ฟ้า ฟัน โอ้ย ละหนักหรือเบา สู้บ่ยานเมื่อยจนสั่นทั้งตาลาย ละวันเจ้านา จงเห็นใจ ให้อภัยเอ้ยขนานสา ละย้อนทางนาเด้อปีนี้ ฝนบ่ดี มีน้ำน้อย ละคันสิอยู่รอคอย ฝนบ่มาฟ้าบ่พร้อม เงินออมไว้ก็ค่อยสูญ ละคนจนจน ไล่ได้วน เฮือนเคยอุ่นป่านนอนน้ำละนาเคยทำแกนป่านหิน นอนนั่งกินบ่มีใด ละตัดสินใจจังไกลบ้าน ใส่แรงงานความหูตาม โอ้ยเด้หนอ หางานทำเลือกบ่ได้ เงินเดือนให้ จ่ายบ่แพงโอ้ย บัดเมื่อยแห้งแห้ง อยากคืน บ้าน คือทอดความกันดาร หัวใจเอ่ยสมาอ่อนเด้นอ ละสังมาห่วงอาวร เงินส่งเมื่อกะเธอหน่อย ติดตัวไว้ก็บ่หลาย ละแม่โทรหา บอกเขาไร ละแม่โทรหา บอกเขาไร เงิน ล้านไหลให้เฮาเตรียม ลูกแม่เอ๋ย แม่ก็จนเดินทางใจ สิเพิ่งไทย มีเพียงเจ้า ละคือตอนน้ำเดินทางเขา ในนาเฮาบ่ได้เกี่ยว เสียดายเด้ เหลือของเดียวเข้าปองแอวยังแถวหน่อยมองบ่ตาย
เดี๋ยวก่อนเก็บลงให้มันถ่าย
หลานที่ลูกส่งให้ พอใส่ใจทั้งยากิน แม่เป็นยินบัดยามนอนน้อย ยอดขึ้นหลายจนตาค้าง ละดนปานไหนสิคืน บ้าน คำเมาแม่ยังกังวาน เมื่อบ้านสิจอบสอง ไว้เด่นหอ ทุกเท่าใด ขัดแย้งซ้ำย้ำมาเติมน้อความจน สารวนในใจหู บัดหูส่วนเอ้ยว่าเมื่อบาน ละมาขึ้นนำมารดาเด คือโทษแม่หลายเด หมู่เมื่อบานสิจอบซอง ละเล่าสินังคอยมอง ละคือ สินังนอคอมอง โอ้ยคอยจ้อง ส่องเบิ่งทาง โอ้ยเด้ น้อย โอ้ย โอ้ยเด้ น้อย สวัสดีครับ ขอบคุณเสียงปรบมือครับ